ธุรกิจโกโก้รู้แล้วต้องแก้ข่าว มีอะไรต้องแก้ข่าวครับ หลายคนเนี่ยอาจจะได้ยินเนี่ยในเพจหรือช่องทางต่างเนี่ยในเรื่องโกโก้อาจจะภาพลักษณ์ที่แบบดูไม่น่าจะเหมาะสมนะ
ครับ
แต่วันนี้เนี่ย จะให้อาจารย์ป๊อปเนี่ยมาแก้ข่าวว่ามันจริงๆแล้วมันคือยังไงมันเป็นยังไงกันแน่นะ
ครับ
สำหรับที่อาจารย์ป๊อปเป็นยังไงบ้างครับเรื่องนี้
คือโกโก้เนี่ยนะ ตอนนี้นะครับสำหรับผมเนี่ย ผมบอกเลยว่าโกโก้ไม่เคยมีวิกฤตนะครับ โกโก้ไม่เคยมีวิกฤต
อืม
โกโก้เนี่ยเป็นพืชที่ อยู่นิ่งๆแล้วก็มีการเติบโตตลอดคือกินกันทุกวันอ่ะ
ใช่เนี่ย
มันคือกิจวัตรเนี่ย นะครับตอนนี้เราทำ EP กันตอนเที่ยง
ครับ
ก็กินได้
ครับกินได้ตลอด
นะ ตอนเช้าก็กินได้เย็นก็กินได้แล้วผมถามว่า
ใช่
มันจะเจอวิกฤตตรงไหน
อืม
วันนี้ไอ้คนที่ไปทำ ก็ทำแต่ข่าวลบๆอ่ะ ไม่รู้ว่า คิดจริงๆคิดเก่งจริงๆคิดได้ยังไงนะครับแล้วคำว่าปลูกแล้วไม่มีที่ขายเนี่ย
อืม
มันสำหรับคนที่ไม่หาความรู้นะครับ
อืม
คือวันนี้มี วงการโกโก้เติบโตอย่างมั่นคงนะครับมามากกว่า10 ปี
10 ปี
นะครับจริงๆแล้วโกโก้เนี่ยเริ่มที่จะ มาเขาเรียกว่ามาบูตใหม่เมื่อประมาณสักปลายปี 57 58 59 60มันดังพี่
57 อ่าใช่
60มันดังมันทำให้ลูกพันธุ์ขนาดแบบใหญ่ไซส์ใหญ่ๆแบบเนี้ย
ดังมาก ครับ
คนเขาก็นิยม
อืม
นะครับแต่ว่าด้วยที่มันมีปริมาณน้อยเพราะว่ามันเหลืออยู่ไม่กี่แปลงนะครับที่มันมีลูกโกโก้อยู่ก็เลยทำให้วิกฤตตอนนั้นนะลูกโกโก้แพงมาก นะครับยุคปี60เนี่ยน่าจะตกแล้วเกือบกิโลละ80 ถึง 100เลย
80 ถึง 100โอ
เพื่อเอาไป้ทำพันธุ์
พัน อืม
แต่เมื่อพอเราปลูกมากนะครับปลูกมากเนี่ยหมายความว่า พอทำต้นพันธุ์อิ่มนะครับต้นพันธุ์เนี่ยเริ่มมาอิ่มประมาณ ปี62ต้นพันธุ์อิ่มแล้ว
อืม
แต่อย่าลืมว่าขายต้นพันธุ์อิ่มไอ้ต้นที่มันปลูกตอนปี60น่ะ
อืม
61 62มันออกผลผลิตพอดี
ใช่
แล้วลูกมันเล็ก พอลูกเล็กเขาก็ไม่ซื้อเพราะอะไรเพราะว่ามันลีบเม็ดข้างในมันลีบมันไม่มีเนื้อช็อกโกแลต นั่นคือปัญหา แต่จริงๆแล้วเนี่ยคนที่เขาไปส่งเสริมเขาไม่เคยทำโกโก้เป็นอาชีพเขาไม่ได้อยู่ในวงการโกโก้เขาแค่ ให้ซื้อต้นพันธุ์ของกูไปแล้วก็จบกูก็จะไปกูทำอย่างอื่นคือส่วนมากก็ที่มาเนี่ย ตัวเกษตรกรน้อยมากนะครับส่วนมากก็จะเป็นกลุ่มพวกทำธุรกิจขายตรงมาทำ
อืม
มันก็เลยทำให้เสียหาย นั่นคือที่มาที่ไปของความจริงก็คือ กลุ่มนักธุรกิจขายตรงที่เน้นขายเรื่องฮอร์โมนพืชขายเรื่องปุ๋ย
ปุ๋ย
เขาก็จะพยายามหาพืชหาเรื่องของไผ่ หา ผู้พันเฮนะพืชแปลกๆ
อ๋อ
อินทผลัมอย่างเงี้ย เนี่ยเขาจะหาพืชแปลกๆมาเพื่อที่จะเขาจะได้ขายฮอร์โมนมากขึ้น
อืม
ขายปุ๋ยมากขึ้นนะซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งเป็นระบบไบนารีนั่นแหละมันก็เลยทำให้วงการโกโก้ ก็ไอ้ถูกมิจฉาชีพกลุ่มเนี้ยแต่ที่สำคัญคือมันอยู่ในเครื่องแบบด้วย
เล่นเอา อ๋อ
ไปเล่นด้วยก็เลยเกมก็เลยพัง แต่สำหรับผมเนี่ยเป็นเกษตรกรอิสระแปรรูปเองมีโรงงานเอง
อืม
ผมไม่เดือดร้อนใดๆเลยนะครับแล้ววันนี้เนี่ยก็ยังยืนยันคำเดิมว่าซื้อทุกวี่ทุกวันไม่เคยหยุดซื้อเลยเพราะคนไม่เคยหยุดทานโกโก้เลยครับ
แล้วก็ไม่พอด้วยตอนนี้
มันจะพอได้ยังไงนะครับเพราะว่า ปลูกกัน ตอนนี้ไม่ถึง 20,000 ไร่นะผมว่า
ไม่ถึง
ไม่ถึง นะครับไม่ถึง 20,000 ไร่เต็มที่เลยก็อยู่ที่ประมาณ 200,000 ถึง 20,000 200,000 2 ล้านต้น
2 ล้านต้น
ตอนนี้2 ล้านต้นเนี่ย ตกเฉลี่ยต่อปี ก็จะอยู่มาอยู่ที่ผมนะวัตถุดิบนะครับไม่น่าจะเกินประมาณปีสัก100 ตัน เพราะมันก็มีกระจายนะครับเพราะตอนนี้มันมีที่แปรรูปแบบผมเนี่ยมีอยู่หลายเจ้านะไม่ใช่ผมเจ้าเดียวนะ
กระจาย
มีอยู่ 4-5 เจ้านะครับซึ่งทุกคนก็ขายดีกันทุกคนใครที่เป็นทำโกโก้ก็ขายดีกันทุกคนนะ
อืม
ถูกไหมครับแล้วจากนั้นแล้วเรื่องของการล้นตลาดอะไรเนี่ยผมว่า สำหรับในมุมของผมนะผมยังไม่เจอต้นตอจริงๆเลยคือแม้กระทั่งเพจอีจันลั่นทุ่งที่เขาทำ2คลิปอะว่าโกโก้ล้นตลาดผมไปจี้ถึงเพจเลย
อืม
กูจะซื้ออยู่ตรงไหน
เออ
เอามาขายหน่อยแล้ว
เอามาขาย
ผมก็ยังทำคลิปไปล้ออีกก็คือคลิปปลูกโกโก้ไม่มีที่ขายมาทางนี้
อืม
กับ รับซื้อโกโก้ชุมพรรับซื้อโกโก้ราคาพุ่งอย่างเงี้ยนี่คือผมเป็นคลิปที่ผมช่วยเกษตรกรแล้วที่มาเนี่ยขายได้จริงนะครับแต่เรามีมาตรฐานก็คือต่ำสุดคือ5 ขีด5 ขีดนี่คือต่ำสุดนะครับเพราะถ้าเป็นลูกอย่างเงี้ยเป็นกิโลนะฮะเนี่ยลูกกับหน้าผมเป็นโลเห็นไหมเนี่ยลูกเป็นกิโลเห็นไหม
ใช่ครับ
เนี่ย ลูกมันเป็นกิโลลูกกับหน้าเนี่ยเห็นไหม
อืม
หน้าผมกับลูกโกโก้เนี่ยบางคนบอกเอ้ยกราฟิกไหมไม่ได้กราฟิกนะนี่คือเรื่องจริง
ใช่ครับ
นี่คือเรื่องจริงลูกมันใหญ่นะครับลูกมันใหญ่โกโก้เนี่ย มันเป็นถ้าคุณทำสายพันธุ์ลูกผสมชุมพรนะโอกาสที่ลูกจะเละกันน้อย นะครับแต่ว่าอีกเทคนิคหนึ่งที่เกษตรกรเขาไม่ทราบครับพี่ต่าย
ครับ
ปีที่2ถึงแม้โกโก้จะติดลูก ก็ไม่ควรเลี้ยงไว้นะครับ ต้องตัดออกให้หมดเลยเพื่อให้ลำต้นเขาใหญ่สะสมแป้งได้มากที่สุด
อืม
แต่เรื่องนี้เกษตรกรทางภาคอีสานกับภาคเหนือตอนนี้ จังหวัดที่มีปัญหามากที่สุดเลยคืออีสานและเหนือ
เหนือ
เพราะว่าอีสานเนี่ยปริมาณคนมันเยอะ ก็ปลูกกันเยอะมากเพราะว่าคนอีสานก็ เป็นหนี้ธกส.อยู่อยากปลดหนี้ธกส.
ก็
เร็วๆคือทำนามาไปกู้มาก็เป็นหนี้ ทำยังไงก็ นักวิชาการไปส่งเสริมว่าภายใน2ปีจะได้เงิน
อืม
แล้วเนี่ยพอไปปลูกปุ๊บ2ปีจริงๆแต่เวลาก็มาขายลูกมันไม่ใหญ่ มันจะเน้นเปลือกหนาเปลือกหนาบางครั้งก็งอกในฝักเนื่องจากน้ำที่อีสานไม่ดี โกโก้ชอบน้ำนะครับโกโก้เป็นพืชที่ชอบน้ำชอบคำว่าร้อนชื้น
อืม ชื้น
คือถ้าคุณทำระบบน้ำไม่ดีอย่าไปปลูกโกโก้แล้วอย่าไปเชื่อ นักวิชาการเลยเพราะถ้าเขาเก่งเขาจะไม่ทำเป็นนักวิชาการหรอกนักวิชาการคือไม่เคยลงมือทำนะ พวกนี้คืออ่านตำราแล้วมาบอก นะครับมัน เหมือนผมเนี่ยวิชากูเนี่ยคือกูทำทุกอย่างจนกูรู้ไง นะวิชากูมีแต่วิชาการไม่มี
ปลูกเองขายเอง
ครับปลูกเองขายเองคือวันนี้ หลายคนเนี่ยนะครับ พยายามเอาตัวเองไปอยู่ในดงนักวิชาการและเน้นวิชาการ ถูกไหมครับแต่ผมเนี่ยวิชาจะกินน่ะ
อืม
จำเป็นกว่าการอีกนะ คือวิชาจะกินเนี่ยคือทำแล้วกินได้เลยทำแล้วขายได้เลย
อืมเห็นเป็นรูปธรรม
อันนี้คือวิชากิน นะครับ
ครับ
แต่ถ้าเป็นวิชาการ เส้นรอบวงของแก้วเท่าไหร่หลอดเนี่ยแรงดูดเท่าไหร่น้ำปริมาตรเท่าไหร่ผงโกโก้เท่าไหร่ น้ำแข็งกี่ก้อนเนี่ยคือวิชาการ ไม่ได้แดก ผมนี่คือกินเลยครับนี่ชงเท่านี้ปุ๊บเข้าปากดูครับ
อืม
อร่อยขายได้
อืม
หมดแล้วซื้อซ้ำ
ใช่
คือโกโก้เนี่ยซื้อซ้ำได้ตลอด และเป็นสินค้าที่ มีความหลากหลายทางการแปรรูปเหลือเกินนะครับ ที่นครปฐม กลุ่มเกษตรกรที่บริษัทตัวย่อว่าตัวเคข้างหน้านะ ไม่ต่อไปไม่หาเรื่องใคร
ไม่หาเรื่องใคร
ไม่หาเรื่องใคร ตอนไปขายคุยดีมากแล้ว2 ปีให้หลังมันเป็นลูก ไม่รับซื้อครับ
ไม่รับซื้อ
เกษตรกรกลุ่มนี้ก็โทรมาหาผมผมบอกว่าพี่ขาหมูนครปฐมมันดังมากเลยนะทำไมพี่ไม่เอาตัวเม็ดช็อกโกแลตเนี่ยนะ
อ่ะ
ทำเป็นขาหมูช็อกโกแลต
อ๋อ
แล้ววันนี้เนี่ยนะครับขาหมูช็อกโกแลตของนครปฐมดังมาก
มาก
ขายกันแบบ มืดฟ้ามัวดินเลยฮะ อันเนี้ยเป็นการแก้ปัญหาพื้นฐาน เปลี่ยนจากถั่วเปลี่ยนจากเกาลัดมาเป็นลูกเม็ดโกโก้เพราะมันมีคุณสมบัติ texture คล้ายกันที่สำคัญคือมันหอมกว่า
อืม
แล้วกินแล้วอารมณ์ดีบำรุงสมองอ่ะ
อืม
คล้ายๆกับเกากี้
อืม
คล้ายๆกับเม็ดอะไรเหลืองๆครับพี่ ที่แปะกวย
เอาแปะก๊วย
นี่เลย
อืม
โกโก้เลยนะครับ
งั้นยังไงไม่มีตันแน่นอน
สำหรับผมเนี่ยคือจริงๆแล้วผมกับอาจารย์ต่ายเป็นเพื่อนกันที่เราทำ
ไปได้เยอะ
EP ด้วยกันมาหลายปี
หลายครับ
ทำมาหลายปี ผมคิดว่าพี่ต่ายเห็นทุกก้าวของความสำเร็จอยู่แล้ว
ครับ
นะครับ มันมีอันไหนบ้างที่มันเฟกขึ้นมา
ไม่มีนะผมยืนยันได้ว่า ตั้งแต่รู้จักมาเนี่ยเติบโตตลอดแล้วก็ออเดอร์เยอะตลอดออเดอร์เยอะจนกระทั่งว่าตอนนี้เนี่ยผม ไม่น่าจะมีวิกฤตไม่มีวิกฤตแน่นอนที่นี่
ครับ
ผลผลิตไม่พอนะกับการแปรรูป
ครับ
นะรับซื้อแล้วตอนนี้เนี่ยมาขายก็ยังไม่พอนะตอนนี้
แล้ว
ใครนะที่มีญาติพี่น้องคิดว่าตอนนี้ปลูกแล้วมีของแล้วไม่มีที่ขายมาติดต่อที่นี่ครับขายได้แน่นอนขอแค่ให้ได้ลูกมาตรฐานแค่นั้นเอง
ใช่คือ ไซส์5ขีดเนี่ยคือไซส์ที่เล็กอันนี้ประมาณ5ขีดนะลูกนี้นะในมือผมเนี่ยนะและนี่ลูกนี้ประมาณสัก 8-9 ขีดนะครับเห็นไหมครับเห็นความต่างของมันไหมคือ 5ขีดเนี่ยคือไซส์ที่เล็กที่สุดอยู่แล้วนะครับไม่ต้องเกษตรกรหลายคนที่เห็นแก่ตัว
ใช่
ผมใช้คำว่าเกษตรกรที่เห็นแก่ตัวดีกว่า
นั่นนะแล้วนี่ก็อย่างที่บอกเรื่องสายพันธุ์เป็นเรื่องสำคัญ
ครับ
นี่คือไม่นี่อันนี้ไม่ใช่สายพันธุ์ชุมพร 12
ไม่ใช่ชุมพร1อันนี้เรียกว่า ICS 16นะครับ
นี่คนอื่นก็เอามาขาย
นี่
นี่นะ
ที่อื่นก็มาขาย ICS 16นะครับ แล้วก็ผมเองก็ ยินดีมากๆก็คือซื้อทุกค่ายซื้อทุกบริษัทนะครับไม่ต้องกังวลเลยเราซื้อทุกค่ายซื้อทุกบริษัท
ใช่
บริษัทไหนมาขายเอาหมด
เอาหมด
เอาหมด
ขอให้ได้ขนาด
ใช่ขอได้ขนาดคือ5ขีดเนี่ยมันเป็นน้ำหนักที่น้อยที่สุด ถูกไหมครับเพราะโกโก้เนี่ยผมเคยทำสถิติแล้วคือน้ำหนัก
กิโล
1.6 กิโลครับ
ต่อลูก
ต่อลูก
ตอนนี้ซื้อกิโลเท่าไหร่ครับ
วันนี้เดือนเมษายนนะครับซื้อที่25 บาทราคาหน้าลานชุมพร แต่คนที่ส่งมาจากลำปางนะครับถ้าส่งตู้มาเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณค่าขนส่งตกกิโลละ 6-8 บาทนะครับ 6-8 บาทก็เอาไปลบ ก็ยังเหลืออยู่ประมาณ10 กว่าบาทอ่ะ มันก็ยังดีกว่าขายที่ลำปางเชียงใหม่น่านอยู่ดีนะครับ
ใช่ ขาย5 บาท
ขาย5 บาท6 บาทพี่
6 บาท
ถูกไหมฮะ
แถมถูกติเปลือกดำไม่เอา
เบิกดำไม่เอาอีกโอ้ปัญหาเยอะแยะไปหมด
ทั้งที่ ไม่ได้กินเปลือก
ไม่ได้กิน นะครับอันนี้ก็
กินเม็ด
อยากจะให้เกษตรกร นะถ้ามีความกังวลสงสัยไม่สบายใจอะไรก็โทรหาผมเลย
ครับ
นะครับ 062 5656668 จำง่ายจะตายเบอร์ผม
ใช่ครับ
นะครับแล้วในสื่อโซเชียลทุกช่องนะ ผมใช้ชื่อเดียวหมดนะพี่ต่าย Facebook ก็อาจารย์ป๊อป
อืม
TikTok ก็อาจารย์ป๊อป YouTube ก็อาจารย์ป๊อปโกโก้คือพิมพ์ว่าอาจารย์ป๊อปโกโก้ก็เจอแล้วนะครับ
เจอ ครับ
คือ keyword สำคัญสำคัญเช่นคำว่าปลูกโกโก้ก็พิมพ์ก็จะเจอคลิปผมเยอะเพราะว่าผมสะสมคลิปมานานนะครับทำข้อมูลมานานจนแบบว่าผมคิดว่าในประเทศไทยน้อยมากที่จะไม่รู้จักผม นะครับ
ใช่
คือใครคิดว่าเป็นกูรูเป็นปรมาจารย์ด้านโกโก้ด้านช็อกโกแลตเนี่ยเขารู้จักผมทุกคนเลย
โกโก้
และทุกคนมาเนี่ยเขาก็อึ้งกับความสามารถผมนะฮะคือ ที่ชุมพรงานเนี่ยจัดเวทีเสวนา เขาก็จัดไปแต่ผมเนี่ยไม่ใช่นักวิชาการผมเลยไม่ได้เข้าไปตรงนั้นนะครับแต่ผมก็คือเราเป็นนักประกอบการเราก็จะอยู่ตรงบูธตรงเนี้ยนะครับให้ความรู้แล้วได้เจอจริงๆได้ทำจริงๆได้เห็นกับมือตาได้สัมผัส
นักประกอบการ ใช่
แล้วเขาจะมั่นใจดีกว่าไปนั่งฟังวิชาการ2 ชั่วโมงแล้วออกมาแล้วก็มึนๆ
แต่ที่นี่นี่
แล้วก็ทำไม่ได้
มีให้เห็นหมดนะ
ครับ
มีตั้งแต่ต้นพันธุ์มีตั้งแต่แปรรูปแล้วก็ได้นั่งคุยนะครับใครที่ยังสงสัยอยู่มาดูมาเจออาจารย์ป๊อปที่งานได้
ครับ ครับ
แล้วก็ใครที่ มีญาติพี่น้องที่ปลูกโกโก้แล้วไม่มีที่ขายจริงก็มาที่อาจารย์ป๊อปครับตอนนี้
ครับ
ไม่ต้องกลัวไม่มีวิกฤต
คือ รออีกนิดนึงนะครับ ปีนี้นะผมให้สัญญาว่าโรงงานที่กรุงเทพต้องเสร็จ
อืม
นะครับปลายปี65โรงงานที่กรุงเทพต้องเสร็จนะครับเมื่อโรงงานที่กรุงเทพเสร็จเนี่ยนะครับก็จะต่อที่โคราชก็คือประตูสู่ภาคอีสาน
สาร
ตอนนี้เราก็จะแก้ปัญหาภาคกลางได้แก้ปัญหาภาคอีสานได้แล้วก็อีกหนึ่งจังหวัดคือเชียงใหม่ไปแน่นอน
เชียงใหม่ ไปแน่นอน
แต่เชียงใหม่น่าจะเป็นประมาณปี66พี่
66
คือแค่นี้นะครับผมไม่ได้กู้แบงค์นะผมใช้เงินสดได้เงินแปรรูปแล้วขายก็เอาเงินสดจากที่เราได้จากธุรกิจโกโก้มาทำมาสร้าง นะครับคือวันนี้เนี่ยต้องทำเข้าใจก่อนว่าสถาบันการเงินไม่ได้เกิดขึ้นมาเพื่อคนแบบพวกเรา นะครับ คือสถาบันการเงินเนี่ยเกิดขึ้นเพื่อเศรษฐี
สี
ให้เศรษฐีรวยรวยยิ่งขึ้นส่วนคนอย่างพวกเราหรือนะครับ เข้าไม่ถึงหรอกพวกเราจะเข้าไม่ถึงเงินเพราะพวกเราจะไม่เข้าใจเพราะว่าระบบการศึกษาไทยมันหลอก
อืม
ล้างสมองหมด เก็บเงินคือเรื่องดีเงินมันเฟ้อตลอดนะครับ เงินเฟ้อทุกวัน
อืม
fiat currency การ burn เงินทิ้งทุกวันแล้วยังสอนให้เด็กไทยออมเงิน
เนี่ย
ยิ่งออมยิ่งจนนะครับใครออมเงินคนนั้นจนนะ วันนี้คุณต้องเรียนรู้การลงทุน
ลงทุน
แล้ววันนี้เนี่ยลองมองอะไรให้มันเป็นมหภาพที่กว้างๆหน่อย นะ ชอบสบายๆพอพูดถึงเรื่องเกษตรเป็นเรื่องที่ไม่อยากทำไม่อยากรู้แต่พอพูดถึงเรื่องคริปโตเคอเรนซีเราอยากไปเราอยากทำเราพยายามสอนลูกสอนหลานให้ไม่ทำงานนะครับวันนี้เงินนะมันเฟ้อทั้งโลกแล้วฮะ
คอเรนซี่ อืม
คือธุรกิจเงินเนี่ยเป็นการถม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 แล้วคิดดูว่าไม่มีคนทำงานเลยเอาแต่เงินไปสู้กันเอาเงินไปบี้กัน
อืม
มันขึ้นมันลงมันขึ้นมันลงขึ้นเขียวลงแดงขึ้นเขียวลงแดงมีอยู่แค่2ประตูเอง
อืม อืม
เกมนี้มันชนะง่าย ถ้าเขียวเยอะกูก็มาแดงไง
เยอะ เออ
ถ้าแดงเยอะกูไปเขียว
อืม
แค่นี้เองเจ้ามือเขารู้เกมเขาอยู่ในกระดานและไอ้คนเทรด เข้าก็เสีย
ออกก็เสีย
ออกก็เสีย ไอ้วันนี้เนี่ยนะครับต้องตื่นนะคนไทยนะ วิกฤตโลกเนี่ยตัวเดียวที่คนไทยจะรอดคืออาหารซึ่งเรามีอาหารพี่
ใช่กลับมาทำสิ่งที่เป็นรูปธรรมจับต้องได้
ทำที่มันเป็นรูปธรรมจับต้องได้คือทำเรื่องอาหารและที่สำคัญคือวิกฤตพลังงานมาแน่นอนมาชัวร์
อืม
นะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ถ้าเราไม่มีรถยนต์ เรายังมีขาเดินนะถ้าเรามีอาหาร
ใช่
มันจะย้อนกลับไปยุคเมื่อก่อนเลยพี่ มันจะเขาเรียกว่าวัวเทียมเกวียนจะกลับมาแล้ว
ใช่ไหม
นะครับยุคนี้อาจจะเป็นยุคคาวบอยเดี๋ยวคนจะเริ่มขี่ม้ากันแล้ว
หิมะ
เพราะว่าสู้กับวิกฤตไม่ไหว
น้ำมัน
นะครับ ตอนนี้ก็ อีกรายการหนึ่งรอสัมภาษณ์นะครับก็ ขอบคุณพี่ต่ายมากๆวันนี้
โอเคครับ
ก็ต้องแบบเปิดเองชงเองปิดเองนะพี่
เป็นเอง <laughs> ก็วิกฤตไม่มีอยู่จริงนะครับแล้วก็ใครที่มีญาติพี่น้องปลูกโกโก้แล้วมีที่ขายก็ติดต่ออาจารย์ป๊อปได้เลยนะครับ
นะครับ ครับยินดีครับยินดีครับ
นะตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นะครับ
ครับ
ก็ฝากแชร์ไปด้วยนะให้ถึงคนที่ปลูกโกโก้นะเขาจะได้ปลูกแล้วไม่เสียกำลังใจแล้วก็ไม่เสียเวลาปลูกแล้วให้ได้มีที่ขายนะครับไม่ต้องกังวล
ครับ เบอร์โทรอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเขาลืมพี่ต่าย 0625656668 นะครับติดต่อตั้งแต่3
ครับ แล้วเอาเลย
ทุ่มจนถึง9 โมงเช้าถึง3 ทุ่ม
เช้า
<laughs> ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม EP นี้ก็
ครับผม
ขอลา
กันแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวคนพบกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ